ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับนำเสนอทางในการศึกษาและสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นที่มีการจัดสร้าง ตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรก สองสี่เก้าเจ็ด จนมาถึงหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับยังนำเสนอหลวงปู่ทวดอีกเช่นเดิมนะครับ คือหลวงปู่ทวดต่างวัดนะครับ แต่เป็นพระยุคเก่า สมัยพระอาจารย์ทิมนะครับ คือหลวงปู่ทวด วัดม่วง หนองแขมเขตบางแคกรุงเทพพิมพ์เล็กปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เนื้อว่านนะครับ ก่อนที่จะเอ่ยคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอ ขอบพระคุณคุณอาที่เคารพอย่างสูงท่านหนึ่งนะครับ ที่ส่งพระรีวิวให้ผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นความรู้ในการศึกษาและสะสมนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ วัดม่วงนะครับ ถือว่าเป็นหลวงปู่ทวดต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เขานิยมเล่นหานะครับ และถือว่าเป็นพระยุคเก่าสมัยพระอาจารย์ทิมนะครับ ครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ สร้างด้วยเนื้อว่านนะครับ ร้อยแปดนะครับ และว่านที่เหลือจากหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี เก้าเจ็ด นะครับ ครับ สร้างทั้งหมด สามพิมพ์นะครับ สามสี่พิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางและพิมพ์เล็ก แล้วก็มีพิมพ์จัมโบ้นะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ถือว่าเป็นพระ พิมพ์ที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับหลวงปู่ทวดวัดม่วงเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ มีวัตถุประสงค์ในการสร้างดีนะครับ เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกก็ดีนะครับครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับ เพื่อหาเงินสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนนะครับ และบำรุงการศึกษาให้กับโรงเรียนของวัดนั้นๆนะครับ และก็มีเกจิอาจารย์ยุคเก่านะครับ สมัยพระอาจารย์ทิมนะครับ ยุคยุคนั้นนะครับ และเกจิทางภาคกลางนะครับปลุกเสกมากมายนะครับ ชุดที่ปลุกเสกของวัดปราสาทบุญญวัฒน์ปีศูนย์หกจะปลุกเสกรุ่นนี้หมดเลยนะครับ ครับทีนี้มาชมเนื้อพระนะครับ สำหรับองค์นี้เนื้อพระจะออกเป็นเนื้อว่านนะครับ ส่วนผสมในแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ ครับ แล้วแต่ส่วนผสมนะครับ แต่องค์นี้นะครับมีส่วนผสมของเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ เยอะนะครับ และว่านต่างๆของวัดม่วงนะครับ วิธีสังเกตเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวด ปีเก้าเจ็ดนะครับ หรือว่าต่างวัดนะครับ ถ้าเราสังเกตดีนะครับ แวบแรกเลยครับ ให้เราดูเนื้อว่านของพระนั้นๆนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านจะเป็นพระดูง่ายนะครับ แต่ถ้าถ้าเราสังเกตดูนะครับ เนื้อพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านถ้าเป็นของแท้นะครับ เนื้อจะฝ่อฟ้ามนะครับ ครับ แต่ภาษาเรียกแต่ต่างกันนะครับ บางทีก็เรียกพื้นที่เรียกฝ่อฟ้ามนะครับ เรียกว่าหยาบซวกก็ใช่นะครับหยาบซวกนะครับ ครับ จะไม่แข็งกระด้างนะครับ องค์นี้เป็นมวลสารปีเก้าเจ็ดด้วยนะครับ เนื้อจะหนึกนุ่มนะครับ ตามกาลเวลานะครับ ส่วนผสมของว่านนะครับ และดินดำนะครับ ครับ เป็นพระต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้สะสมนะครับ ครับ พิมพ์เป็นเป็นเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เอกลักษณ์ของวัดม่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไกลพิมพ์กลางพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะครับ หน้าขององค์หลวงปู่ทวดจะแหงนขึ้นนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของของวัดนี้นะครับ ให้เราจดจำพิมพ์ทรงนะครับครับ ให้ชัดเจนนะครับ องค์นี้เป็นพระที่เก่านะครับ พระยุคเก่านะครับ โดยไม่ได้ใช้นะครับ องค์นี้สภาพเดิมๆนะครับ ส่วนผสมส่วนมาก องค์นี้แก่ว่านนะครับหนึกนุ่มนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายสบายตานะครับ เป็นหลวงปู่ทวดต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นเก่านะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เก็บสะสมนะครับครับ สนนราคาเล่นหานะครับ จะหลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางๆนะครับ แล้วแต่ สภาพขององค์พระนะครับ แต่ว่ามีหมุนเวียนในตลาดพระเครื่องเราพอหา เก็บสะสมได้นะครับ วันนี้ด้านหลังนะครับ จะดูแลแบบสบายตานะครับ ตามเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ดูง่ายนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระ ต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชม ได้สะสมนะครับ ครับ ให้ดูเนื้อพระนะครับ เนื้อพระจะ ไม่หยาบกระด้างนะครับแลดู ง่ายสบายตานะครับ ผิวพระ สวยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ วัดม่วงปีศูนย์ห้านะครับ เกจิอาจารย์ปลุกเสก สมัยนั้นมีแต่เกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นนะครับ สมัยปีสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหกนะครับครับ เป็นพระดีพิทยาอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดต่างวัดรุ่นนี้นะครับ ครับพุทธคุณสูงนะครับ ครับยังหาได้นะครับ แต่ให้จดจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กนะครับ หน้าองค์หลวงปู่ทวดจะแหงนขึ้นนะครับ ชัดเจนนะครับ ครับ ให้เราดูเอกลักษณ์ของหน้าวัดม่วงเลยนะครับ ครับจะแหงนขึ้นนิดนึงนะครับ พอให้เป็น ดูนะครับ ครับสำหรับคลิปหลวงปู่ทวดวัดม่วงพิมพ์เล็กปีศูนย์ห้านะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยท่านผู้ชมมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ